สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้นะครับมาดูหมาล่ากันนะครับ กำลังปิ้งหมาล่านะฮะ มาดูกันว่า เวลา ไส้ลูกชิ้นฮัทดอกนะครับเวลาสุกจะเป็นอย่างไร เราจะให้ดูกันนะครับ อันนี้ก็กำลังย่างอยู่นะฮะ ร้อนๆเลยนะครับ น่ากินไหมครับไม้ละห้าบาทเท่านั้นนะฮะ
Dew ดู ราดน้ำจิ้มเลย
อันนี้น้องพีคนะครับน้องพีคทำอะไร
ราดน้ำจิ้ม
ราดน้ำจิ้มนะครับ ไม่กลัวเผ็ดเหรอ
จิ้มเผ็ด
กินเผ็ดได้ใช่ไหมอันนี้ก็คือ สินค้าที่เราขายนะครับนี่เลยนะฮะอันนี้ก็คืออุดหนุนหลานนะครับซื้อ นะฮะ ไม่ไหวแล้วหิวนะหิวมากไม่ได้กินข้าวกลางวันนะครับ นี่เลยนะครับปิ้งไส้กินเลย ไส้อร่อยเนาะ อร่อยมากๆเลยอร่อยไหมพี่ไส้อร่อยไหม
อร่อย
ไม้ละห้าบาทแซ่บมากขอบอกน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือน้ำจิ้มนะครับแซ่บๆทำเองนะฮะ เฮ้ยอันนี้อันนี้จะไหม้แล้วเนี่ยลูกชิ้น ลูกชิ้นนี้จะไหม้แล้วเนี่ยเห็นไหม
เที่ยวอ่ะ
อะไรนี่คุณพี่ พี่โอ๊ค
เอออะไร
อะไร
อันนี้ของใครบ้างเนี่ยไส้ของใครเนี่ย อันนี้ของใครไส้
ของใคร
เดี๋ยวรอให้กรอบก่อน
โจ๊กนี่ของใคร ไปเล่นเกมฟรีไฟดีกว่า
ไอ้ห่านี่กูตบด้วยไก่ ไก่ดิบ
เดี๋ยวกูเล่น
ไม่เห็นไก่จอไหมกูจะตบ ไม่เล่นกับพวกกระจอก
ดูยังให้ดู อันนี้ของผมใช่ไหม
ยังยังยังอันนี้
แล้วใครพูดด้วยมึง
อันนี้ของใครวะเนี่ยไหม้แล้วเนี่ย
ของผม
ควาย
นี่นี่อันนี้นี่
ของผมสองอันอ่ะ
อันนี้ใกล้สุกแล้วอันนี้ใกล้สุกแล้ว นี่เลย ไฟ
ไอ้พอแล้วของผม
ไฟเริ่มแรงแล้ว
ไม่ ทรัพย์สินมูลค่าตู้เซฟ
ปวดเลยวะ